สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าในหัวข้อเรื่อง Solenoid Valve Solenoid Valve นะครับในงานอุตสาหกรรมนะครับก็ส่วนมากจะเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะแต่สมมุติถ้าภาคเกษตรก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ซึ่งยี่ห้อที่เอามาตอนนี้เนี่ยรูปทรงจะเหมือนยี่ห้อโบนานะครับอาจจะขายตามสินค้าจีนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับตัว manual เขาอยู่อย่างนี้ เราก็สามารถบิดลงเพื่อจะเปิดวาล์วได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมียี่ห้อ เลนนะครับ ตัวเลนก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว manual valve จะเป็นสีแดงอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเอาไปติดแล้วนะครับ แล้วก็สั่งงานแล้วมันไม่ยอมเปิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้มาตั้งตัวนี้นะครับ ยิ่งเรากดหมุนลงไปมากๆเนี่ย มันก็ต้องใช้แรงดันน้ำเยอะในการเปิดนะครับ เราก็ต้องคลายออกให้มันยืดออกมานะครับ เกลียวตรงนี้นะครับ สามารถตั้งได้นะครับ แต่สมมติเราตั้งอ่อนเกินไป มันก็จะมีน้ำ leak ออกนะครับ น้ำ leak ออกออกมานะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เวลาน้ำเข้าเนี่ย เนี่ย น้ำเข้าเนี่ยจะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ เข้าด้านนี้ แล้วก็ดันขึ้นนะฮะ มันจะเป็นแผ่นไดอะเฟรมอยู่ข้างบนนะครับ พอมันทะลุแผ่นเปิดดันแผ่นไดอะเฟรมได้จากไอตัวที่เราตั้งเนี่ยนะครับ โดยโดยใช้แรงดันน้ำที่เปิดจากตัวนี้นะครับ เปิดจากตัวนี้นิดเดียว เปิดปุ๊บ มันก็เปิดขึ้นนะครับ พอเปิดขึ้นมันก็น้ำก็จะม้วนลงไปข้างล่างนะครับ มันจะขึ้นวนแล้วก็ลงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ solenoid valve ก็จะมีอัตราการสูญเสียแรงดันเยอะกว่านะครับ flow น้ำก็จะน้อยกว่าตัว ball valve นะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปพูดในการคลิปถัดไปในการเปรียบเทียบนะครับ แต่วันนี้เราก็มาพูดในเชิงนี้ก่อนเนาะ อย่าอย่าอย่าต่อผิดด้านนะครับ มันจะมีน้ำเข้าน้ำออกนะจะมีลูกศรนะครับ เห็นไหม ความซับซ้อนของ solenoid valve เนี่ยไม่มีเลยครับ ไม่มี ไม่มีหมายถึงว่าเหมือนที่ ball valve ที่เราพูดในคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมีสายแบบต่อแบบต่างๆ มากมายนะครับ แต่ตัว solenoid valve ก็มีแบบนี้แหละครับ สายสองเส้นสองเส้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสินค้าให้ดูนะครับ อันนี้คือรูปแบบสินค้านะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีทั้งสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ หรือ สิบสอง โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่โวลต์ต่ำๆเนี่ยของตัว solenoid valve จะหายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก โวลต์ ห้า โวลต์ อะไรเงี้ย จะไม่ค่อยมีนะครับ ตัว solenoid valve เนี่ยจะมีประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เอ ซี นะครับ ส่วนส่วนใหญ่จะเป็น เอ ซี ส่วนใหญ่ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี สิบสอง โวลต์ เอ ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ตัว ดี ซี สิบสอง โวลต์กับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยจะหายากนิดนึงนะครับ เราก็ต้องไปหาซื้อคอยมาเปลี่ยน ตรงเนี้ยมันจะต่างกับที่คอยตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ข้อคำแนะนำในการเลือกใช้ Solenoid Valve นะครับ เวลาเราใช้งาน เวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ย สั่งเปิดเนี่ย มันต้องมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยตัวคอยตัวนี้ครับ ตัวคอย คอยเนี่ยมันจะร้อนนะครับ เราไม่ควรเปิดเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ หรือสเปคตัว Solenoid Valve แต่ละตัวจะมีบอกไว้นะครับ ถ้าเปิดเกินนะครับ คอยจะไหม้นะครับ หรือคอยจะละลายนะครับ แต่ถ้าตัววาล์วมีความคงทน มีความ มาตรฐานอะไรเงี้ยนะครับ มันก็สามารถใช้งานต่อได้โดยเราเปลี่ยนคอยใหม่ นะครับ แต่สมมุติถ้ามันไม่มีความคงทนเทียบเท่าเออสมมุติว่ามันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นทองเหลืองเป็นพลาสติกอะส่วนใหญ่มันก็จะพังหมดเลยครับ มันจะร้อนลงไปข้างหน้าเอ่อตัวไดอะเฟรมข้างในนี่จะเป็นแผ่นยางนะครับ มันก็จะละลายทำให้เกิดการ leak น้ำก็จะรั่วออกมานะครับ ก็จะใช้งานไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เวลาใช้งานไปนะครับเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาใช้เนี่ยน้ำต้องสะอาดครับ มีตะกอนหรือฝุ่นไม่ได้นะครับ หรือเม็ดทรายนะครับ เพราะเม็ดทรายเนี่ยส่วนใหญ่จะมาติดตรงนี้ครับ ติดไดอะเฟรมพอติดไดอะเฟรมแล้วเนี่ยจะทำให้น้ำ leak ออกมานะครับ แต่ถ้าเราขืนปล่อยใช้ สมมุติมันติดแล้วเนี่ยเราไปแกะแล้วก็เอาเม็ดทรายออกมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ แต่สมมุติถ้าเราไม่ได้แกะทำความสะอาดหรือรักษามันเนี่ยครับ แผ่นไดอะเฟรมก็จะเสียไปเลยพอแผ่นไดอะเฟรมเสียแล้วตัววาล์วก็ไม่สามารถปิดได้นะครับ ซึ่งข้อเสียนั้นดูฟังดูแล้วมันไม่ค่อยมากนะครับ แต่ว่าสมมุติถ้าเราใช้ตัวปั๊มออโต้นะครับ มันก็จะติดดับติดดับอยู่งั้น มันก็ทำให้เกิดเปลืองไฟขึ้นนะครับ แต่ถ้าปั๊มใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับ มันก็จะไม่ได้ติดขึ้นมาเอง อย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานต่อได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับในภาคเกษตรนะครับ จะนิยมใช้ Solenoid Valve ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเราใช้แค่ หนึ่ง นิ้วนะครับ หรืออประมาณ สอง นิ้วนะครับ ก็สามารถใช้ Solenoid Valve เพราะราคาจับต้องได้แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าวาล์วใหญ่ๆขึ้นไปอ่ะก็จะเป็นแนะนำเป็นมอเตอร์วาล์วนะครับ ก็จะเหมาะสมกว่าขึ้นอยู่กับท้องตลาดนะ มีสินค้าให้เราเลือกมากแค่ไหน ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้าต้องการความรู้เพิ่มเติมหรือให้สอนรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนไหนนะครับ ก็สามารถทักมาทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันครับสำหรับผู้ที่สนใจอบรมนะครับ อบรมแล้วก็ต้องการเข้ามาอบรมในเกี่ยวกับการทำ smart farm หรือความรู้อะไรเงี้ยนะครับ กับพี่สืบแบบออนไลน์นะครับ ก็สามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย